สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายค่ะ สีสวยๆที่บ้านเรานะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกกระหน่ำมากๆ แต่ว่าเช้ามามีแดดนะคะ น้องก็จะตั้งฟูกิ่งก้านสาขาฟูขึ้นตั้งขึ้น แล้วก็ออกดอกสะพรั่งแบบนี้เลยนะคะ ตราบใดที่เราปลูกน้องๆเขาไว้ในพื้นที่ที่แดดจัดๆนะคะฝนมามากแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ แดดจัดๆนะคะ กลางแจ้งไปเลยรับน้ำฝนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาที่แดดออกนะคะ เขาก็จะสวยสะพรั่งแบบนี้เลยนะคะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ยมีเป็นร้อยสีค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจปลูกดอกไม้ร้อยสีเหมือนที่บ้านเรานะคะ แบบนี้นะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ติดตามดอกไม้นะคะ สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เราขายกิ่งพันธุ์อยู่เนี่ย ส่งไปได้ทั่วไทยเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็คุยกันเข้ามาได้ค่ะ มีพื้นที่ยังไงมากน้อยยังไงนะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่เราจัดให้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลักษณะของการตั้งแปลงค่ะ ก็คือเราจะทำแปลงดอกไม้เนี่ยบนดินเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สะดวกก็สามารถปลูกใส่กระถางได้นะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาปลูกได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นแถวๆเพื่อให้เรามีทางเดินเนาะ ถอนหญ้าได้เดินรดน้ำได้ หรือว่าเดินเข้าไปถ่ายรูปสวยๆได้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เว้นระยะทางเดินเนี่ยเราเว้นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะคะ แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตร ก็จะเว้นระยะทางเดินให้ ให้สะดวกนะคะ ในการเดินเข้าไปถ่ายรูปในการเดินเข้าไปถอนหญ้านะคะ หรือว่าตัดดอกไม้ที่บ้านเราแบบปลูกสำหรับตัดเนาะ ก็ ก็จะประมาณแบบนี้เลย เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ยุ่งลาไปก่อน ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแชร์ไว้จะได้มีเอาไว้ดูเนาะ นี่ สวัสดีมีความสุขส่งความสุขไปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ